สวัสดีค่ะนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ กับคุณครูประไพวรรณ กระจ่างมนตรีค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูจะนำนักเรียนมาศึกษาเรื่อง การวัดความยาวเป็นเซนติเมตร เป็นเมตร การวัดความยาวเป็นเซนติเมตร เป็นเมตร เป็นการวัดความยาวที่มีหน่วยมาตรฐาน ซึ่งเซนติเมตร เป็นหน่วยวัดความยาวของสิ่งของที่มีความยาวไม่มาก ส่วนเมตร เป็นหน่วยวัดความยาวของสิ่งของที่มีความยาวค่อนข้างมาก นักเรียนทราบไหมคะว่า เครื่องมือวัดความยาวที่มีหน่วยมาตรฐานที่ใช้วัดความยาวมีอะไรบ้าง ไม้บรรทัด ไม้เมตร สายวัดตัว สายวัดชนิดตลับ เด็กๆ คะ ช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะว่า ถ้าเราต้องการวัดความยาวของสิ่งที่มีความยาวไม่มาก อย่างเช่น ความยาวของดินสอ ความยาวของยางลบ เราควรใช้เครื่องมืออะไรวัดคะ ถูกต้องค่ะ ไม้บรรทัดค่ะ ถ้าเราต้องการวัดความยาวของสิ่งที่ค่อนข้างยาว อย่างเช่น ความยาวของโต๊ะคุณครู ความยาวของผ้า เราควรใช้เครื่องมืออะไรวัดคะ ถูกต้องค่ะ นั่นคือไม้เมตร ถ้าเราต้องการวัดความยาวของสัดส่วนร่างกาย อย่างเช่น เราจะวัดความยาวรอบเอว ความกว้างของไหล่ เราควรใช้เครื่องมืออะไรวัดคะ สายวัดตัวค่ะ และถ้าเราต้องการวัดความยาวของสิ่งที่ยาวมาก เช่น ความยาวของกระดานในห้องเรียน เราควรใช้เครื่องมืออะไรวัดคะ สายวัดชนิดตลับค่ะ นอกจากเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมแล้ว เรายังต้องเลือกหน่วยที่ใช้ในการวัดให้เหมาะสมด้วยนะคะ ถ้าสิ่งที่เราต้องการวัดความยาวมีขนาดไม่ยาวมาก อย่างเช่น ความยาวของดินสอ ความยาวของหนังสือ หน่วยที่เหมาะสมจะเป็นเซนติเมตรค่ะ แต่ถ้าสิ่งที่ต้องการวัดมีขนาดยาวมาก อย่างเช่น ความยาวของกระดานในห้องเรียน ความสูงของประตู หรือความสูงของต้นไม้ หน่วยที่เหมาะสมจะเป็นเมตรค่ะ ซึ่ง 1 เมตรจะเท่ากับ 100 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปเราจะมาทบทวนความรู้ที่เรียนรู้กันไปนะคะ ถ้าเป็นดินสอ เราควรใช้เครื่องมือชนิดใด และใช้หน่วยใดในการวัดคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ดินสอเราใช้เครื่องมือในการวัดคือไม้บรรทัด และหน่วยที่ใช้ในการวัดนั้นเป็นเซนติเมตรค่ะ กางเกงตัวนี้ ถ้าเด็กๆต้องการวัดความยาว เราควรใช้เครื่องมือชนิดใด และหน่วยใดในการวัดคะ ถูกต้องค่ะ ใช้สายวัดตัวในการเป็นเครื่องมือในการวัด และหน่วยที่ใช้เป็นเซนติเมตรค่ะ ถ้าเราต้องการวัดความยาวของผ้า เราต้องใช้เครื่องมืออะไรในการวัด และหน่วยที่ใช้วัดคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ เราใช้เครื่องมือที่วัดเรียกว่าไม้เมตร และหน่วยที่ใช้ในการวัดเป็นเมตรค่ะ กระดานดำในห้องนี้ เราใช้เครื่องมืออะไรในการวัดคะ และใช้หน่วยใดในการวัดคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ เราใช้สายวัดชนิดตลับเป็นเครื่องมือในการวัด และหน่วยที่ใช้วัดเป็นเมตรค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ทบทวนความรู้กันแล้ว พวกเรามาช่วยกันสรุปความรู้ที่ได้จากการศึกษาเรื่อง การวัดความยาวเป็นเซนติเมตร เป็นเมตร การวัดความยาวต้องเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการวัด และหน่วยที่ใช้ในการวัดที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ความยาวที่ถูกต้องและไม่คลาดเคลื่อนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับความรู้ที่ได้รับในวันนี้ เด็กๆสามารถเลือกใช้เครื่องมือและหน่วยที่ใช้ในการวัดความยาวได้อย่างถูกต้องกันแล้วนะคะ คุณครูประไพวรรณขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ